สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูทราย เราจะเรียนหน่วยที่ 3 เรื่องหน่วยตัวฉัน ก่อนที่เราจะมาเรียนกันคุณครูทรายมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปฟังกันเลย
ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงที่เด็กๆได้ฟังกันไปมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เกี่ยวกับอวัยวะของร่างกายและหน้าที่ของเรานั่นเอง วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะและหน้าที่ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปรับชมกันเลย ภาพที่เด็กๆเห็นเป็นภาพเกี่ยวกับร่างกายของเรา เด็กๆรู้จักอวัยวะอะไรในร่างกายบ้างคะ แล้วรู้ไหมว่าอวัยวะเรามีหน้าที่อะไรบ้าง ตาทำหน้าที่สำหรับการมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรา หูทำหน้าที่สำหรับการได้ยิน จมูกทำหน้าที่สำหรับดมกลิ่น ปากเป็นอวัยวะที่ภายในประกอบด้วยลิ้นและฟัน โดยลิ้นทำหน้าที่รับรสชาติอาหาร และฟันทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารนั่นเอง มือของเราทำหน้าที่หยิบจับและสัมผัส เท้าทำหน้าที่เคลื่อนไหวร่างกายไปที่ต่างๆ เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าร่างกายของเรามีอวัยวะอะไรบ้าง และอวัยวะของเรามีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป
งั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่วิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษกันเลยค่ะเด็กๆ
สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้มาอยู่กับพี่ยีราฟในรายการ English for Fun เด็กๆรู้ไหมจ๊ะว่าถ้าพี่ยีราฟถามว่า What is this? What is this? นี่คืออะไร เด็กๆต้องตอบว่า This is a hand. This is a hand. นี่คือมือ ต่อมานะจ๊ะ แล้วถ้าพี่ยีราฟถามว่า What is this? What is this? นี่คืออะไร เด็กๆก็ต้องตอบพี่ยีราฟว่า This is an eyes. This is an eyes. นี่คือตา สำหรับวันนี้ พี่ยีราฟก็หมดหน้าที่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ พี่ยีราฟต้องไปกินข้าวแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีเด็กๆวันนี้มาอยู่กับพี่กระต่ายในวิชาคณิตศาสตร์
มันยังใช้ซ้ำเลยเธอ
พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลย ข้อที่หนึ่ง มาลีและพอใจ ทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกัน ถ้ามาลีชูนิ้วมือขึ้นมา5 นิ้ว และพอใจ ชูนิ้วมือขึ้นมา10 นิ้ว ทั้งสองคนชูนิ้วมือรวมกันทั้งหมดกี่นิ้ว เอ๊ะ กี่นิ้วนะ เด็กๆตอบกันได้ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ใช่แล้ว ทั้งสองคนมีนิ้วมือรวมกันทั้งหมด 15 นิ้ว นั่นเอง เก่งมากเลยเด็กๆ เราไปต่อที่ข้อที่2กันเลยดีกว่า ข้อที่2 บีย่ามีฟันน้ำนม 23 ซี่ วิ่งเล่น หกล้ม ฟันหัก 3 ซี่ บีย่าจะเหลือฟันน้ำนมทั้งหมดกี่ซี่ เด็กๆรู้ไหมคะ บีย่าจะเหลือฟันน้ำนมกี่ซี่นะ ใช่แล้วเด็กๆ 23 ลบ 3 เท่ากับ 20 นั่นเอง ดังนั้นบีย่าจะเหลือฟันน้ำนมทั้งหมด 20 ซี่ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้โจทย์คณิตศาสตร์ยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหม สำหรับวันนี้หมดเวลาของพี่กระต่ายแล้วแหละ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
หวัดดีเด็กๆ วันนี้พี่หมาจะมาทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษท้ายหน่วยการเรียนรู้เรื่องร่างกาย เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเป้าคำที่หนึ่ง body body ร่างกาย B O D Y body ร่างกาย คำต่อไป eyes eyes ตา E Y E S eyes ตา Ears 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 หู ปู ears ears หู Nose nose จมูก nose nose จมูกปู Mouth mouth ปาก mouth mouth ปาก คำต่อไป Teeth teeth ฟัน teeth teeth ฟัน Tongue tongue ลิ้นแผล tongue tongue ลิ้นแผล ต่อไป Hands hands มือ hands hands มือ Fingers fingers นิ้วมือ fingers fingers นิ้วมือ แล้วเราก็มาถึงคำสุดท้ายแล้ว พร้อมไหมจ๊ะ ใครพร้อมแล้ว หอนหนึ่งทีปู Legs legs ขา legs legs ขา จบกันไปแล้วกับคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกาย พี่หมาหวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย และเด็กๆต้องสัญญาว่าจะท่องศัพท์เป็นประจำเพื่อให้ตัวเองเก่งยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ ไก่กะกะไก่นั่นมันไก่นี่นา โอ้โอ้โอ้ โอ้พี่หมาขอตัวก่อนนะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ไก่จ๋า พี่หมามาแล้วจ้า